ก็เออยินดียินดีมาเลย welcome งานแต่งอิงฟ้ากับชาลอตได้ไงวันนี้มันบ้านของฉันเอง เอาจริงนะฉันกินข้าวมาแล้ว เพราะเมื่อเช้านี้มีแฟนคลับซื้อเบอร์เกอร์ซื้อปลาท่องโกะมาให้ก็กินไปบ้างแล้ว แต่ว่า เราคิดว่าเราข้าวเที่ยงน่าจะกว่าจะได้กินก็ต้องแบบตุนท้องไว้ ไม่ เรากลัวที่มันไม่พอเราก็เลยโตกินข้าวออกไง อลังการงานสร้างป้าเราเป็นคนติดดินไง ก็นั่งพื้นกินข้าวได้ โอเค โอเค บ้านค่ะแม่วังก็อีกเรื่อง บ้านหลังเล็กๆ สั้นสองร้อยห้าสิบค่ะ แล้วก็เอียงไม่เท่ากันจำไม่ได้แล้วว่าเอียงเท่าไหร่ แต่เยอะอยู่ ฉันไม่ได้กินข้าวต้มนานมาก ไม่เอาค่ะ คนเต็มบ้านเลย ลวก ก็หลายล้านอยู่ค่ะหัวเนี่ย หลายล้านเลย งาน Devonte ค่ะ ลูกีมาละ โอ้ยลูกีเป็นไงบ้าง first impression ในการเข้ามาบ้านของพี่ ชอบนะ
ค่อนข้างชอบนะ
เอ่อหลังเล็กๆอะเนาะพอดีพอดี
อืมเล็กๆเล็ก
<coughs> ถ่ายงาน Devonte ค่ะรอบที่ยี่สิบแปดเนาะ แต่ไม่บอกว่าถ่ายอะไร ต้องรอดูต้องรอติดตาม
ไม่ได้ตื่นตีสี่เจ้า ต้องของหวาน อืม
ตัวกินข้าวแบบคนรวย
เนาะ
อยากนั่งหน้าเวทีอะไรปะ
ตอนแรกฉันจะไปนั่งนะแต่แบบ กลัวจะไม่ถนัด กินกุ้งกันค่ะ
ค่อนข้างที่จะอร่อยนะ delicious กันเลย
ของเธอข้าวต้มอะไร
ต้มหมึง เมื่อเช้า แม่หนูทักมาทุกคน แม่บอกว่า
ใช่ค่ะเป็นคนทำอาหารเก่งเพราะเราชอบทำ
เธอกินน้อยๆหน่อยนะหน้าเธอเริ่มบวมแล้วว่าสั้น
สาวน้อยบ้านนา
เจ็บนะ
กินไม่กินข้าวเหรอ
อุ้ยคนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ที่มาของคำว่าอาหารพื้นบ้านเนาะ
อืมอาหารพื้นบ้าน
มานั่งกินที่พื้นบ้านเลย
อยากกินเผ็ดอ่ะ
มีเรียนมาดู พระจะลงโทษนะพวกหนีเรียนมาดูเนี่ย
เขาบอกว่าพาลงโทษนะหนีเรียนมาดูส่วนฉันดุสุด
กินขาดตั้งแต่ถ้วยตาไก่
หนีมาเลยหนีมาเลย ท้องเสียมันแบบ
ทุกคนหน้าซีดหมดแล้วค่ะถ้าไม่
กระดาษปากกา
เรื่องอ่ะทุกคนเป็นหนูทนได้
แต่งหน้า มันไม่ได้ซีดหรอกมันแค่ดูแบบ
มีอยู่ข้างบน
ไม่ชินตาเพราะปกติเราหน้าเต็มเนาะ
อืม คนหนูน่าจะต้องแปะเองค่ะโค้ช หนูน่าจะต้องแปะเองค่ะ
ถ้วยเดียวพอเนาะ
แต่หนูก็คอมเมนต์ไม่เป็นเหมือนกันอ่ะ
อืม ขอบคุณค่ะจริงๆหนูนั่งอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เราทานอาหารพื้นบ้าน โต๊ะมาแล้วค่ะ มาแอบดูใต้โต๊ะเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหม
เห็นไหมเมื่อกี้มี
คนบ้านคนงานเราก็เป็นอย่างนี้แหละเป็นห่วงเราไง
อืมเขาแบบ
ไม่อยากให้เราแบบนั่งแบบ กับพื้นกับอะไร
อืมเนาะ ได้ดันเข้าไปอีก
เออนะ
อืม เนาะ
ไม่มีที่ตั้งนะทีเนี้ย
หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะโค้ชอืม หนูพยายามหนูเคยพยายามจะใส่แต่ว่า หนูใส่ไม่ได้
พวกเธออะ แอบเจ้านายมาดูนางงามอะ ฉันจะเลิกไลฟ์แล้วนะถ้าพวกเธอยังทำแบบนี้อยู่
ไม่ไรละ
อืม ข้าวต้มกุ้งเบา
เฮ้ยค่ะขอบคุณค่ะวงเวียนอิหลี
ๆรอยสิวเนาะ รอยสิวเนาะ
ที่มันอยู่ไหนวะ
แอบครูดู
วงเวียนอิหลี
ถ่ายงาน Devonte ค่ะฉันควรเปลี่ยนชื่อไลฟ์เป็นถ่ายงาน Devonte ไหม
มาละ
ไม่เอาอ่ะ
ผู้หญิงของเดบอนเต้
มาละ
Hi ลุกเราเทป่ะ
สุดๆว่ะแม่สาว Devonte กินข้าวยัง
ยังข้าวยังไม่มา
คิมิโนโตะ
ว้า
เนี่ย พี่กุ่นพี่กุ่น
สาม
ก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ไปซุกพี่คุณใช่ไหมล่ะ
จ้า ค่อนข้างที่จะหิวโซมั้งค่ะ
พี่ฟ้าไม่กินข้าวเหรอ
อุ้ย
ดอมชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะคู่เรา shipper เรา
ข้าวกะเพราไก่
ให้ยินหน้า
ว่าวอีสานเป็นบอ
อีกอะวะ
ให้ยินหน้า
ครับ เป็นจ้ะ
พี่ฟ้านั่งตัก
อีกก็ได้นะจะอ้วก
โอ้ย หน้าสดรอดนะ
แรงมาก
มีมเต็มไปหมดเมื่อวานอ่ะ
แต่มีฟิลเตอร์นิดนึงค่ะโค้ช
แล้วหน้ากูก็คือไม่ได้เลยทีหน้า
ได้อยู่
หน้าคือแบบ
ได้อยู่แปลว่า
คือใส่ฟิลเตอร์หรือเปล่า
ไม่ใส่
ใส่
ว่าไงคะ user อุ้ย
เฮ้ย เนี่ยน่ารัก
user หกหกแปด
โอ้
ออก
แปดเจ็ดสองเก้าเจ็ดสามหกเก้าหนึ่งหนึ่ง
โหฟิลเตอร์ใส่เหมือนไม่ใส่
พี่ฟ้าเมื่อกี้ที่ หอมแก้มพี่หน้าไปอ่ะแหหอมพี่ฟ้าด้วยได้ปะ
พี่จะอ้วกแล้วอ่ะ
พี่ฟ้าหอมแท้เลยได้ปะ
พี่หมิงจำชื่อไหม
อ้วกใส่ที่นั่นเลยแค่ยอม
พี่จะอ้วกแล้วอ่ะ
อ้วกเลย
พี่หน้าพี่หน้าไปพักเนอะ
เรามันไม่ใช่ชาลอตเนาะ
อ๋อเราก็ได้แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละ ร้องไห้ละ
วันนี้เต้นแล้วค่ะ
ร้องไห้ละ
สวยจัง เมื่อกี้เลย
กินด้วย
จ้า ฉันจะเป็น
นางงามและพี่เลี้ยงกองนี้ขี้กันเก่งมากค่ะทุกคน
อ้าวเรา
ไฟเบอร์ไฟ
ไฟเบอร์วิงไว้ใช้ได้จริง
ใช่ปิงวิงไวไฟเบอร์มันเลิศมันดี วันนั้นคุณแป้งเข้ามาดูไลฟ์หนูขายใหญ่เลย
เอ้ยแต่มันดีจริง
เขาบอกว่าพี่ฟ้าไม่ได้อาบน้ำ
ว้ายแรง
อาบแต่ว่าใส่ชุดเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้นะเดี๋ยวเช็คให้เดี๋ยวเช็คให้
แบบนี้เรียกว่าหมูบะ
อ่ะงงแล้วนะ
เช็คแล้ว
ช่อน หมูบะช่อนคนก็ตามบอกหมูบะช่อน
อาบทุกคนหอมมาก
งงนะไปทั่วไปที่
ไม่นะ ดูสิเอาสตรอเบอรี่โยเกิร์ต
การใส่เสื้อตัวเดิมไม่ได้แปลว่าไม่ได้อาบน้ำเนาะ
อืม หายหายทายากันรอยแบบเป็นด้วยนะรับทราบค่ะโค้ช หนูดีไปสยามด้วยไหมคะวันนี้ไม่ได้ไปเนาะพี่เวียน
ถ้าพวกเธอยังมาแอบครูดูมาแอบ
ไม่ได้ไปค่ะ ทุกคนถ้า
พี่ฟ้าอาบน้ำ
เจ้านายดู
อยากให้หนูได้ไปงานนู้นงานนี้
ขอนั่งด้วยละ
ฉัน
สนับสนุนกันเยอะๆนะคะ
พี่ฟ้าอาบน้ำแต่ว่าพี่ฟ้าใส่ชุดตัวเดิมเมื่อคืนพี่ออกไปเที่ยวมา
จะ เลิกไลฟ์
ที่หน้าไม่ใช่
เขาบอกว่าเมาครั้งยังแง คำอะไร
เขาทำผมบวชมาให้
อ๋อที่แบบที่ยังมีแบบ
บวช พี่ต้องใส่วิกไง
ห้าร้อยต่อหนึ่ง
ฟ้าไม่หิวข้าวหรอ กินไหม
พี่สั่งกะเพราไป
ของราคาหนึ่งยังไม่ได้ โอนมัดจำห้าร้อยต่อหนึ่ง
โอ้ กินข้าวต้มสักหน่อยไหม
ไลฟ์ไลฟ์กันแบบทุกอนูเลยอะ
โอนมัดจำ
กินไหม
ทุกคนถูกต้อง ไม่อร่อยเหรอ
ห้าร้อยต่อหนึ่งพันราคาหนึ่งห้าพันป้าพี่
อร่อยนะแต่มันดูไม่อร่อยเฉย ใช่อิ่มแล้วที่น่ากินอันนี้มาแล้วไงกินมาก่อนละ แต่กินเพิ่มเพราะว่าไม่อิ่มแต่ตอนนี้อิ่มมาก
กินเยอะ
ต้องไปโรงเรียนคิดถึงแน่เลยกลางคืนก็ไลฟ์ลูก
ใช่ได้ไม่อยู่
ดูกลางคืนก็ได้
อะไรวะ
พักกลางวันไง
ตาบวมไม่ไหวเพราะ
พักกลางวันก็มานั่งดูพี่หนูดี
อืม
อืม
ๆอุ๊ยน้องๆเปิดเรียนกันหมดแล้วนี่
เด็กๆไปเรียนเพราะหนูมีแต่เด็กๆ
ใช่แล้วมาแอบดูไม่ไม่เรียนเนี่ยมาแอบครูดูเนี่ย
อันนี้มิสแกรนเหมือนกันนะคะ
ไม่น่ารักเนี่ย
ครับ
จะเลิกไลฟ์ละ
นี่พี่มา
แล้วเหรอครับ
เอออีนะ
อืม
อ่า
มันมีคนเอาทำชีวิตจบไปแล้วมีคนเอาไปขาย
ไฮยีน่าฟ้าได้นะ ไม่ติด
พักง่วงมากตอนนี้
ไฮยีน่าฟ้า รักสามเศร้า เราสามคน
เฮ้ยฟีเจอร์นี้ดีนะ จับสามคนปะ
จับสองคนค่ะกูไม่ได้ค่ะ
จับ
ไม่เป็นไร
จับหน้าไฮดี้วะ
ทั้งสองนะ หน้าไฮดี้ด้วย
อ๋อแต่ไม่
ดูหน้าฉันสิ
หน้าเจ้าของร้าน
อะไรเอ่ย ไม่เข้าพวก